Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆ กับ 3 พิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเล้นเสียงดีเอวพริ้ว ดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซนสายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อนลักษิกา สาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยในชีพจรลงพุง
มอสมัดจุกนะครับผม
สวัสดีครับทุกอย่างคือเกลี้ยงจานหมดไม่เหลือแม้แต่แบบเศษซากใช่ที่บุญรอดคือเลียจาน
ครับแม้แต่ช้อนส้อม เลียจาน
ใช่ค่ะเลียจริง
แป้งเหนียวหนึบอะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเต็ม10ให้10ของไข่หน้าตาดูดีมากเลยอ่ะ ขอบคุณ หมายถึงว่าบลูเบอร์รี่ชีสพาย อะไรใหม่ๆเหมือนกันนะ
กินฟรียกโต๊ะไปเลยครับคุณเชฟ
เย
ครับผมครับนี่นะครับสั่งเต็มที่ได้เลยนะ
้ สวัสดีจ้ะเชิญนั่งเลย
ครับผม
วันนี้ย้ายมาสัมภาษณ์ชั้นล่างนะเพราะว่าชั้นบนเนี่ยพี่กำลังซ่อมแซมพื้นอยู่ติดไหมจ๊ะ
ไม่ติด
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีครับผมอรรณพทองบริสุทธิ์ครับผมอายุ325ปีครับผม
วันหรือเปล่าคะวันหรือเปล่าคะ ปีเหรอ
ปี
ปอเป็นคนที่ไหนนะ
พ่อใต้แม่เหนือไปโตอีสานครับ
แสดงว่าพูดใต้ได้
แร่งไม่ฉับแต่ว่ารักนะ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 
คือหนูบอกว่าหนูถนัดทำอาหาร
ใช่ใช่ทำอาหารได้ด้วยครับก็คือครบเลยผมทำได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ ได้ข่าวว่าร่อนเก่ง
<laughs> ก็
ร่อนแป้งลูกร่อนแป้ง
อ๋อร่อนแป้งได้ครับร่อนบ่อยอยู่ครับ
อืม
ผมก็แบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เออ
แต่ถ้าพี่ชอบร่อนซ้าย ร่อนขวา
ทีมงานคะขอ AirDrop คลิปไปดูได้ไหมคะ พี่คิดว่าเราน่าจะมีการ collab กันนะ
หมายถึงทำอาหารใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้เนื้องาน
อ้าวเรามีอีกกล้องหนึ่งเหรอ
ถูกต้องครับโอ้ สวัสดีครับขอต้อนรับมอสมัดจุกนะครับผม
สวัสดีครับ
มอสมัดจุก อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ครองโซเชียลแทบทุกแพลตฟอร์ม กับคอนเทนต์สัมภาษณ์งานที่เหล่าคนดังต้องต่อคิวมาสัมภาษณ์กันแทบทั้งวงการ วันนี้ชีพจรลงพุงได้คิวสัมภาษณ์งาน เอ้ย ได้คิวพาไปกินของอร่อย ตามปอและบอสมัดจุกไปอร่อยกันเลยค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากได้คิวมอสมา
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ตั้งแต่ทีมงานบอก2 สัปดาห์ที่แล้วว่าอุ้ยได้คิวแบบมอสมาก็แบบ happy มากครับอยากแบบ
จริงเหรอ
มานั่งคุยเพราะว่าเราก็เห็นแบบมอสทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ สนุกแล้วมันน่ารักด้วยมันเป็น moment ที่แบบเราได้เห็นแบบมุมต่างๆของหลายๆคนที่เราอาจจะไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
ครับ หลายๆคน ใช่คือหลายๆคนอ่ะเขาชอบคอมเมนต์บอกว่าแบบเฮ้ยดีใจอ่ะที่แบบได้เห็นอีกมุมนึงหรือแบบว่ารูปแบบดาในรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ที่แบบมัน มันแบบแปลกมันสบายๆหรือมันตลก
เรียว
ครับวันนี้ก็เลยชวนมาจริงๆเป็นรายการพาชิมนี่แหละครับก็เลยให้มอสแนะนำ2ร้านที่ชอบก็คือร้านนี้ร้านแรกที่เรามากินประจำเลยใช่ไหม
ๆอ่า ครับ ใช่มากินประจำเลยเพราะเป็นร้านเราเองเปิดได้ประมาณ4-5 เดือนเนาะประมาณ4-5 เดือนครับ
อ๋อร้านน้องใหม่ร้านน้องใหม่
ใช่คือที่บอกว่าชอบกินเลยเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวมากเราเป็นคนเหนือแล้วก็น้ำพริกเนี่ยก็เป็นสูตรของที่บ้านเลยแม่ครัวก็คือเป็นป้าเรา
อ่า อ่า อ๋อก็คือเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวเรา
ทำเป็นแบบครอบครัว ใช่ครับชอบกินมาก
ชื่อร้านน้ำเงี้ยวฮีลใจนะครับผมอยู่ซอยวิภาวดี 16นะครับ
หิวใจ 16 นะไม่ได้บอกว่าซอยนี้ของอร่อยจริง
ใช่ของอร่อยเยอะจริง
เนี่ยท้ายซอยก็จีนทอดป้าตือ
อ่า
อ่ะป้าตือก็อยู่ซอยนี้ใช่ก็จะมีเป็นเซตขนมจีนหมดเลยก็จะมีเด่นๆเลยที่เป็นแบบพระเอกเลยก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นหมู
ครับผม อืม อืม ครับ
แต่ใช้เลือดไก่เพราะเหมือนแบบเป็นสูตรต้นตำรับที่เขาทำมาเขาจะใช้เลือดไก่หมดเลยเขาจะไม่ใช้เลือดหมูแกงเขียวหวานแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะก็จะมีไก่
อ๋อ อืม อืม
มีหมูเด้ง ใช
อ๋อเป็นแบ่ บสุ่มว่ามาวันนี้อาจจะได้กินเนื้อสัตว์แบบนี้อะไรอย่างงี้
ใช่หรือบางวันก็จะเป็นแกงเขียวหวานงูสิงงูสิงก็มี อันนี้
<laughs> ตลกวะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
ครับ
ไปเรื่อย
เราเป็นคนแบบอารมณ์ดีมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ครับ เป็นคนใช่เป็นคนชอบแบบเล่นตลกเลยเล่นมุกคุยตลกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนชอบมาก
โอ้ยนี่ดูดีมาก
ผักดอง
ผักดอง
signature ของร้านเลยคือกระเทียมเจียวเราจะเป็นกระเทียมเจียวที่แบบเป็นกระเทียมแบบไม่ได้ซื้อมาแต่เราแบบเป็นสวนที่บ้านที่ลำปางครับเจียวกับน้ำมันใช่ไหมครับน้ำมันเนี่ยมาจากน้ำมันกากหมู
อืม อ่า อ๋อ
ไม่ใช้น้ำมันพืช
มันก็จะหอมเนาะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีกากหมูอยู่ข้างในด้วย
มันก็จะหอมเนาะอยู่ในน้ำยาขนมจีน
ถูกต้องครับมันจะหอมมากๆเลย
น่ากินมาก ข้างหน้าของเราจะมีสี่น้ำยาเนาะอย่างที่บอกมีเขียวหวานน้ำยาป่าแล้วก็น้ำเงี้ยว
คือสีน้ำยา น้ำเงี้ยว
แล้วก็อันนี้เป็นกะทิจะมีลูกชิ้นมาด้วยเนาะ
ลูกชิ้นปลาแล้วก็เพชรผสมเป็นเนื้อปลา
ครับผม
ใช่แล้วก็จะมีข้าวกันจีน
ข้าวกับเลือดใช่ไหมที่มันเอาไปนึ่ง
ใช่ข้าวเงี้ยวใช่
อ่า
นะครับเดี๋ยวเอามาให้
เริ่มเลยดีกว่า
มาเริ่มเลย
กินน้ำยาอะไรก่อนดีขอน้ำเงี้ยวก่อนเลยแล้วกัน
น้ำเงี้ยวก่อน
โอ้โหดูดีมากอ่ะ
มีดอกงิ้วครับซึ่งที่ร้านก็คือไปขึ้นต้นงิ้วกันเองเลย
<laughs>
ป้าชอบขึ้นมาก
เอาเหรอว่า
น้ำเงี้ยวแต่ละจังหวัดอะจะไม่เหมือนกันของเราเนี่ยเป็นสูตรอำเภองาวจังหวัดลำปางเราจะไม่ได้ใส่ถั่วเน่าหรือเต้าเจี้ยวแต่เราจะใส่กระชาย
อืม อืมได้กลิ่นกระชาย อร่อยมาก
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าผู้ชายหล่อคนแรกไหมคนแรกครับคนแรกครับ
โอ้โห มีแฟนไหมครับคุณมอสมีแฟนไหม
ไม่มีครับพี่ปอจริงๆนะแบบไม่มีแล้วก็แบบบอกไม่ถูกอะก็ไม่ได้มีใครมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
อืม เค็มเค็มหอมหอมรสชาตินัวนัวกำลังดี
แล้วก็มีรสชาติของแบบเผ็ดเนาะของพริกแกงน้องน้องกินแบบได้ทุกวันเลยอะเป็นอะไรที่ไม่เบื่อ
อืม ก็คือเป็นเมนูโปรดของเราเราเลยเลือกมาถ่าย
ใช่ครับเมนูอันดับหนึ่งเลย
อืม
ตอนที่เรายังเป็นพนักงานประจำอ่ะเราก็เปิด pre-order ทำที่คอนโดแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งส่วนมากกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มคนเหนือที่มาทำงานกรุงเทพ
โอ้
ใช่ เป็นคนทำอาหารเก่งไหม ไม่ได้เก่งแต่ว่ารู้ว่าแบบรสชาติควรจะปรุงยังไงคือผัดกะเพราได้ต้มยำได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับรู้รสชาติอาหารใช่
อืม อืม จริงๆก็คือทำอาหารแหละเป็นคนทำอาหารได้เพราะว่าถ้ารู้ว่าปรุงออกมายังไงให้มันแบบได้รสชาติแบบไหนเนี่ยมันต้องมีฝีมือนิดนึง
ชอบทำอาหาร ใช่ครับซึ่งพี่ปอก็ชอบทำอาหารเหมือนกันเห็นแบบเคยไปประกวดแข่งขันอะไรมาด้วยใช่ไหมพี่ปอแล้วเมนูที่พี่ปอแบบ
อืม ครับ อร่อย อร่อยมาก
ชอบมากที่สุดในชีวิตแบบอันดับหนึ่งอะอย่างมอสอะน้ำเงี้ยวพี่ปอชอบอะไร
ตอนนี้ก็คิดว่าน้ำเงี้ยวฮีลใจฮีลใจฮีลใจ
คือชอบน้ำเงี้ยวหรือชอบเจ้าของร้าน
นี่ พูดได้ไหมอ่ะ
น้ำเงี้ยว
ชอบน้ำเงี้ยว
ดีค่ะหลายๆถามหลายๆคนก็คือทุกคนชอบน้ำเงี้ยวหมดเลย
อร่อย น้ำยาที่สาม เขียวหวานเครื่องแกงหอมมาก เผ็ดกำลังดีเข้มข้นแล้วก็ไม่หวานไม่หวานนำ
น็อตน้ำตาลค่ะ
เค็มนำกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องแกง
อืม
อันนี้อร่อยอันนี้จะหอมกลิ่นกระชาย
ใช่ครับอันนี้กระชายจะชัดสุด
ชัดเจนมาก
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าอันนี้จะเป็นตีนนะครับ
ไม่ชอบกินมากน้ำยาป่า
ตอนนี้กินไม่ได้เพราะว่าทำฟันปลอ่มอยู่
ใช ใช่กำลังไปทำฟันปลอม
ไรเดอร์เข้าตลอดนะครับแล้วก็คนเดินผ่านไปผ่านมานี่ขนาดเป็นร้านใหม่นะผมว่านะตักหลายๆน้ำยารวมกันก็อร่อยนะ
ใช่ครับ ก็จึ้งเนาะ
ใช่ นอกจากอาหารเหนือแล้วกินอาหารภาคอื่นไหมครับ
อาหารใต้อะชอบมากเวลาพากันไปกินข้าวจะไปกินร้านอาหารใต้ประจำเลย
อืม
แกงส้ม
อืม
แต่เราก็จะมีพวกผัดสามเหม็น
อืม
ชอบพี่ปอ
ข้าวกันจิ้นก็คือข้าวที่ไปแบบคลุกกับเลือดเนาะแล้วก็
แล้วก็มีปรุงรสนิดหน่อย
ปรุงรสแล้วก็มา
เอามานึ่งกับใบตองที่จะมีเนี่ย
ผักชี
แล้วก็พริกทอดพี่ปอมีแฟนยัง
ไม่มีไง
ไม่เชื่อ
จริง ไม่มีแฟนครับทำไมอยู่ดีๆน้องมาสัมภาษณ์ผม
ติดสัมภาษณ์พี่ปอครับพี่ปอแบบไม่ได้เป็นดาราครับพี่ปอจะไปเป็นอะไร
ไม่ก็ว่าอาจจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ประมาณนั้น
ก็ธุรกิจอาหารเป็นไปได้
อาหารแล้วก็อยากมีแฟนเปิดร้านอาหารหนึ่งมีแฟนเปิดร้านอาหารหนึ่งมีแฟน
อืม อุ๊ยมีคนหนึ่งเข้าข่าย ว่าสื่อ
สัมภาษณ์มากี่คนแล้ว
ไม่ได้นับครับคือมันจะเป็น EP ใช่ปะตอนนี้ EP ที่ 500กว่าแต่ว่า
อืม โอ
มันก็จะสลับทั้งคอนเทนต์เราเองแล้วก็คอนเทนต์ที่แบบกับ guest ดารา
้ ลูกค้า อืม
แต่ว่าที่เป็นศิลปินคนดังในวงการอ่ะ
อืม
จัดใส่อัลบั้มอ่ะมันอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าครับ
โอ้ผมเป็นคนที่เท่าไหร่ของน้องอะครับ
พี่ปอ อาจจะเป็นคนที่มอดเลือก
คือผมจะเป็นคนที่เท่าไหร่ก็ได้อะอาจจะเป็น100ใช่ไหมแต่ผมขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหมท้ายได้ไหมท้ายได้ไหม
เป็นคนสุดท้ายได้ครับแต่จะเป็นคนแรกเสมอที่มอดคิดถึง
โอ้ ดารามาหลายคนในวงการนี่เขาฝากมา มี อยากเจอใครอีกไหมที่แบบเรารอคอยเหลือเกินว่าจะเจอคนนี้อะไรเงี้ย
จะเป็นพี่ปามี่ ใช
อู้น่าจะสนุกนะ
่ อยากโดนพี่ปามี่ช็อตอ่ะ
ผมว่าน่าจะสักเป็นชั่วโมงอ่ะสนุกน่าสนใจรอติดตาม
รอเหมือนกัน
ก็ใครที่เห็นหรือใครที่รู้จักพี่ปามี่สนิทก็ฝากไปให้ถึงพี่ปามี่ว่าน้องมอสอย
ฝากถึงพี่ปามี่ด้วยนะคะหนูติดตามพี่ปามี่คือ
ากเจอข้าวกันจิ้นก็อร่อยครับ
ใช่ถ้าอร่อยอ่ะพี่ปอต้องมาอีกนะคะ
ได้เลยครับอ่ะพูดถึงร้านนี้บ้าง
ครับ
ใครอยากมาร้านน้ำเงี้ยวฮีลใจอยู่ตรงไหนแล้วก็แบบยังไงได้บ้างครับ
ก็ร้านน้ำเงี้ยวฮีลใจนะครับของมอส เปิดทุกวันยกเว้นวันเดียวคือปิดวันจันทร์ แล้วก็อยู่ที่ซอยวิภาวดี 16 หรือว่าซอยโชคชัยร่วมมิตร
เห็นถึงความตั้งใจเหมือนเป็นแบบมากินอาหารแบบบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เข้มข้นเข้มข้นรสชาติแบบลำปางแท้ๆอร่อยมาก
บ้านเพื่อน ใช่ครับ ฝาก
อีกร้านหนึ่งที่จะพาไปจะเป็นร้าน
อีกร้านหนึ่งพูดถึงป้าตือมาทั้งคลิปละ ป้าเนี่ยเป็นคนพาไปเพราะว่าป้าชอบมาที่นี่มาเที่ยวมีอยู่ร้านหนึ่งป้าชอบกินมากอร่อยมากเนี่ยป้าเอาจับขึ้นรถตู้แล้วก็พาไปส่ง ร้านกระเทียมเป็นร้านอาหารที่แบบเปิดมายาวนานเก่าแก่มากแล้วก็ดาราชอบไปกิน
นานมากจริงร้านนี้ ก็เมนูเขาอาจจะเป็นหลากหลายเนาะ
หลากหลายแต่ว่าวัตถุดิบหลักที่เขาจะใช้คือเป็นกระเทียมเห็นบอก
ใช่ครับเหมือนกับชื่อร้านเขาเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อคุยกับน้องมอสต่อที่ร้านกระเทียมครับ
ไปดีไป
ตอนนี้ครับอยู่ในร้านอาหารกระเทียมนะครับผมกับเจ้าของร้านสุดสวยของเราสวัสดีครับพี่ติ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะเด็ก
ั บ
หนึ่งในตำนานนะครับผมคือร้านกระเทียมเป็นร้านโปรดที่วันนี้น้องมอสแนะนำมา
ๆอืม อืม
อืม
จริงๆผมก็เคยมาแล้วแหละนะครับผม
อืมบ้านใกล้เรือนเคียงนะมอส่เพิ่งจะได้มาทานเพราะป้าตือก็ชวนมาทานเนาะเออ
ใช ใช่หลังจากนั้นก็มาไม่หยุดเลย
<laughs> น่ารักที่สุด
อะไรถึงทำให้แบบมาที่ร้านนี้ครับ
รสชาติแม่หนูว่ามันเป็นรสชาติ
รสชาติแม่
รสชาติแม่
รสชาติอาหารรสชาติอาหารแม่ใช่ไหม
ชิมแล้วเหรอชิมแล้ว
รสชาติอาหารของแม
อ่า โอ่เค
คือทุกอย่างมันมีส่วนผสมของกระเทียมแล้วก็รสชาติเขาแบบเขาทำถึงจริงๆอ่ะ
กลมกล่อม
มันกลมกล่อมอร่อยทุกอย่างเลยหนูรู้สึกว่ามันถูกปากแล้วก็ชอบใครรักใครก็อยากพาคนนั้นมากิน
อืม อืม อื
น่ารักมาก
มรักปอเลยพาปอมาทานเอ่อ
ใช
เขินเลย
มีแต่คนรักเนาะ โชคดี <laughs>
ลักขโมยครับ ครับผม
ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่ตือด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังสวยเลยไม่เปลี่ยน
เออ
กินอาหารเหนือแล้วนะครับก็มาแบบกินฟรีดินเนอร์นิดนึง
หรอฮะ
ครับ ได้ไหมได้ไหมกินได้ไหม
ได้สิพี่ปอ ซึ่งอันนี้เป็นร้านที่มอชอบมากๆด้วย ครั้ง
ติดใจอะไรในร้านนี้
คือติดใจคือรสชาติอาหารเลยเพราะว่าเคยรู้จักครั้งแรกคือใน
อืม
story IG ของพี่ก้องปิยะ
อ่า
คือพี่ก้องเนี่ยมากินบ่อยแล้วเขาจะชอบถ่ายลงแล้วแบบร้านกระเทียมร้านกระเทียมอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่มีโอกาสมากินจนวันหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม
ทำงานกับป้าตือแล้วป้าตือพามากินแล้วป้าก็จะเป็นคนสั่งว่าแบบ
อืม อันนี้อร่อย
ฉันจะสั่งในสิ่งที่ฉันชอบมาให้พวกเธอกินแล้วมันอร่อยมากพี่ปอแล้วแบบ
อ่า
ทุกอย่างคือเกลี้ยงจานหมดไม่เหลือแม้แต่แบบเศษซากใช่พี่บุญรอดคือเลียจาน
อืม ครับแม้แต่ช้อนส้อม เลียจาน
ใช่ค่ะเลียจริง
จริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ
เอาไม่จริง ชิมกันเลยดีกว่าจริงๆผมก็เคยมาแล้วนะครับ
ใช่ชิมกันเลยดีกว่าพี่ปอ เจ้าของร้านเขาก็จะอารมณ์ดีบางวันเขาก็จะให้เราไปเปิดไฟข้างหน้า
อืมดี
ร้องเพลงให้ฟังบ้าง
อ่าใช่บางทีมีแบบมีร้องเพลงมีคอนเสิร์ตนะครับ
คือมากินกับพี่ปอเนี่ยต้องเริ่มจากการกินตับกับพี่ปอก่อนเลย
ได้เลยครับผม
ตับหมูก็ถ้าสมมติว่าแบบกินบ่อยไหมก็จะได้มากินที่นี่แหละเพราะว่าที่อื่นมันไม่ค่อยมีให้เราหากินง่ายๆอ่ะ
ไปกินบ้านผมได้นะ
จริงเหรอคะ
กินตับบ้านผมได้ ครับตับหมู นุ่มมาก
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มป่ะคะ
คือเขา มันไม่ใช่ตับที่แบบแข็งแข็งคือข้างนอกมันจะแบบตึงๆนิดนึงแต่ตรงกลางยังมีความฉ่ำความนุ่มอยู่แล้วแบบหอมกลิ่นกระเทียมดีงาม
ใช่ กระเทียมชัดมากพริกไทยแบบเลิศ
อืม
ต้องชิมแบบพระเอกของเขาก่อนสปาเกตตี้ปลาเค็มปลาเค็มนี่ทำมาจากปลาอะไรคะ
ไปซีค่ะแต่ว่ามันก็
อ้าวอินทรีไม่ใช่นกเหรอ
ซีออก
เสียง
<laughs> อ๋อเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วเสียงเริ่มเปลี่ยน
เริ่มมีอารมณ์ เสียงเริ่มมีอารมณ์แล้วพี่เตี๋ย
อืม
อร่อย
อร่อยมาก
อืม
อร่อยเหมือนเดิมเลย
ขอชิม
หอมเนยปลาเค็มเลิศมีความเผ็ดของพริกแห้งร้านนี้ที่เขาชอบใส่พริกแห้ง
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เลิศอะมัน fulfill
อืม
และอันนี้หนูต้องใส่อะไรบ้างนะครับ
คือปลาเค็มมันพอดีมาก
ใส่เลยให้รอบๆสิ
หมายถึงรอบๆโต๊ะ
<laughs> พริกไทยใส่ไหมคะ อันนี้เลิศตัดเลี่ยนตัดอะไรต่างๆคือเลิศตอนนี้น้องกำลังจะกินอะไรคะก็คือ
อืมขนมปังกระเทียม
สลัดทูน่าทุกคน
อืมขนมปังกระเทียมอร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้หนูยังไม่เคยกิน
อ๋อเนี่ยแหละจะควรแนะนำไง
คือหนูชอบหอยใหญ่
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไข่เค็ม
อันนั้นสุราษฎร์ครับ
อ๋ออันนั้นไข่แดงเนาะสุราษฎร์คำขวัญไปเลยเหรอ
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะหอยแมงภู่นะครับ
อ๋ออันนี้มีอะไรนะ
พาสลีย์เหรอ
ใบมะกรูด อร่อยมากหอยสดมันรสชาติมันพอดีอ่ะมันออกแบบเปรี้ยวๆหวาน
เหมือนโบโลเนสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเหมือนซอสเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ๆอร่อยมาก
อืมอืมอืมอร่อยจริง
กุ้ยช่ายนี้ก็อร่อยวันนั้นสั่งกินแล้วเลิศ
อร่อยมากกลมกล่อมมาก กุ้ยช่ายชีสบอลนะครับผมกินกุ้ยช่ายไหมครับ
กินครับ
มีเมนูอะไรที่เราไม่กินไหม
ตำเตา ไม่กินยำเทาอะครับ
หึ อ๋อ
อาหารเหนืออาหารอีสานใช่ได้เลยครับ
มา
ขอบคุณครับ อืมพอที่อื่นก็จะเป็นกุ้ยช่ายกับแป้งเฉยๆอันนี้
อืม หรือถ้าผักโขมกับชีสอะไรเงี้ย
อืม
นี่มันกุ้ยช่ายกับชีสอร่อยมากครับ
อันดับแรกเลยคือกรอบมากแล้วข้างในมันคือแบบหอมกุ้ยช่ายแล้วมันมีความแบบยืดของชีสอะแล้วน้ำจิ้มเขาแบบทำถึง
ลงตัวเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะมารวมกันแบบได้ดีขนาดนี้ส่วนใหญ่คอนเทนต์ที่เราทำลงเนี่ยมันมีแบบการเตรียมหรือเขียนสคริปต์ไหมหรือว่าส่วนใหญ่มันมาจากความแบบบังเอิญ
อืม ส่วนมากเล่นสดครับพี่ปอ
มี guideline อย่างเงี้ย
มี guideline เช่นสมมติว่าแบบเกียร์เล่นกับพี่ปออย่างเงี้ยเราเล่นสดหมด100%ใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบมีงานลูกค้านะมันก็ต้องมีเรื่องของ
อ่านึกออก
key message หรือว่าจะสัมภาษณ์กันไปใน way ไหนที่จะลิงก์ไปหาสินค้าได้อันเนี้ยมันก็ต้องเป็น 50-50 ระหว่างเรากับคนที่เราสัมภาษณ์ด้วยรับส่งกัน
อืม อ่า
มันเป็นการแบบ engage มันดีหรือว่าแบบคนชอบว่าเพราะมันขำอ่ะเพราะเคมีของคนสองคน
อืม
ใช่มันไม่ได้แบบขึ้นอยู่กับว่ามอสแบบเป็นแบบพูดเก่งหรืออะไรอย่างนั้นใช่มันคือสองคน
อ่าเราวางเป้าหมายของเรายังไงต่อบ้างครับ
น้องอ่ะน้องแบบวางเป็นเป้าหมายแบบอยากเป็นผู้กำกับคิดว่าในอนาคตถ้าสมมติว่าเราเติบโตขึ้นไปแล้วแบบ
อืม
เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจที่เราจะทำแล้วเราก็มีเรื่องในหัวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำคือมอสอยากจะทำเป็นวายหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ก็คือจะเล่าเป็นแบบเด็กในชนบททางภาคเหนือคล้ายๆแบบไทยบ้านของอีสานเราก็อยากจะเล่าเป็นของทางภาคเหนือของเรา
อืม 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 ภาคเหนือบ้างเออก็ดีนะ
อันนี้ที่คิดอยู่ครับ
ยังไม่ค่อยมีคนทำเนาะ
ไวบ์นั้นมันแบบมันดีมาก
อืมยังไม่อิ่มของคาวเลยอ่ะ ต่อไปขนมก่อนแล้วกันครับเป็น homemade fruit cake นะครับทุกอย่าง
Homemade ทุกอย่าง homemade
homemade
หนูขอดูคลิปตอนทำหน่อยค่ะ เราเล่นนะ อร่อยมากหนูกินแล้วมากินเมื่ออาทิตย์ก่อนพี่บุญรอดอยากกินพี่บุญรอดก็ชอบเหมือนกันเนาะเขาเลยแบบชวนมา ชอบเสิร์ฟมาก
อร่อย
อร่อยมาก
มันหนึบหนึบคือครบรสเลยมีทั้งถั่วมีทั้งแบบผลไม้แห้ง
อยากให้คนแบบคนรุ่นใหม่มากินร้านนี้กันอยากให้ลองมากินเพราะว่าแต่ละอย่างอร่อยมากจริงๆแบบ
เน้นเรื่องกระเทียมเลยนะครับผมตามชื่อร้านร้านกระเทียมอยู่ซอยวิภาวดี
ใช่
22 แยก 1-2 นะครับผมเวลาเปิดก็ 11:30 นถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ที่ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์ยังไงโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ 0652464445 นะครับ location ก็จริงๆตาม map มาได้เลยนะครับแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนะครับอยู่ในซอยนะครับผม
อืม
ดีงามขอบคุณมากที่แนะนำทั้งสองร้านนี้
ได้เลยครับพี่ปอ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ ไข่มุกแล้วก็อ้อนรออยู่นะครับจะพาไปกินที่ตรอกซอกซอยไหนนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวไปเจอกันต่อกับช่วงหน้าครับ
แล้วขอไปหาไข่มุกกับอ้อนด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมรออยู่นี่
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไร
อยากไปด้วยอ่ะ